อีนาคอสว่ะ สมานฉันท์ เฮ้ยฝั่งเขาสามัคคีว่ะฝั่งเขาสามัคคีจะตบเราอะเรายอมไม่ได้เฮ้ยสวยเออเฮ้ยเฮ้ย เย้
เดินสวนสนามกันหรอถามหน่อย
<chuckles>
เดี๋ยวขอเปิดเพลง
เดินไปลึกอะเดินไปลึกอะ
ไม่เราต้องเปิดเพลงเต้นก่อนเธอเดี๋ยวก่อน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนอะไรอะโดนอะไรก่อน โดนอะไรก่อน
โดนอีแคสเปอร์ไงเธออีแคสเปอร์ไง
ไม่ทันจะทำอะไรเลย ตายไม่รู้ตัวเลย สงสาร <chuckles> คนที่เล่น Hayate คือใครก่อน คือใครอะแสดงตัวเพจเพียแน่เลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ในเฟซบุ๊กคือใครนะ ไม่เคยเล่น ROV เลยครับปกติเล่นแต่ Call of Duty
Shall we enter a covenant?
อ๋อเดียแหมแต่
You will be mine forever.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดึงดึงดึง ดึง <chuckles> อีนาคอสว่ะ สมานฉันท์ เฮ้ยฝั่งเขาสามัคคีว่ะฝั่งเขาสามัคคีจะตบเราอะเรายอมไม่ได้ เฮ้ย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  ฉันมีตัน เฮ้ยสวยเออเฮ้ยเฮ้ย เย้ เย้ <chuckles> <chuckles> อย่าเกเร มึงไปขำว่ะมึงไปสมานฉันท์กันบนสวรรค์ที่ด่าก็คือลูกเพจตัวเองทั้งนั้นน่ะ <chuckles> มีเห็นรูปไหมครับเห็นครับ
ได้ยินเสียงเราไหมสวัสดีครับพี่เคสวัสดีค่ะอุ้ยเดี๋ยวนะ
Nothing can
โอ้ยอีดอก
Enemy ultimate.
อีนี่มึงเหมือนมึงล้อดักแต่กูเอาจริงๆ
ใช่ๆไอ้เออๆเนี่ยคลั่งรักเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นโรคประมาณว่าแบบชอบตืบสตรีมเมอร์ โอ้โฮโอ้คลั่งรักข้างตรงกลาง4ตัวครับ
อ่ะอีดอกออกตาดีกว่ามันมีลิงลืมดู
เคเอาคาซาเซโมะมีคนถามเคว่าเอาคาซาเซโมะ
อาซักเซเซโบอะไรจ๊ะเธอเล่นมนเหรอ
เธอเล่นมนต์เหรอ
อาซักเซโมคืออะไรอะไรเอออะไรก่อน
7 ปีไม่ดีขึ้นเลยครับซิมงอ๋อขอเวลาในการเล่น ROV แหละ ฉันจะฆ่าแก๊กไว้ คนเล็งเธอนี่ฉันจะฆ่าแก๊กว่ะ
ธรรมดาเธอจะฆ่าฉันสวยไงอีพวกไม่สวยก็ทำงานทำใจ
อิจฉานี่
อิจฉามากดูแล้วอิจฉามากเลยแหละมานี่สิอีแรด มานี่มานี่มานี่อีหมอปลามึงอะ
ลิงลิงลิง
You have been defeated.
ให้เตะตายให้เตะ
An ally has been defeated.
ให้เตะ ทาร่าทาร่า ทาร่าเธอเกือบรอด
An ally has been defeated.
แล้วเธอหิวหันไปตีหนึ่งรอบ
เอาบนไปเลยเอาบนไปเลยเอาบนไปเลยอีดอกเดินทีละ5ตัว
4 โมงคือเพื่อนพี่แดน
มึงมากันทั้งอบตเหรอ อีดอกคุณนึกว่าเดินสวนสนามเดินกันขนาดเนี้ย
Navona.
เราควรจะ เปิดไมค์คุยกัน
Your tower has been destroyed.
เดินสวนสนามจัดการพี่นัทป่าทันเลยครับ ไปป่าฝั่งนู้นนะเหรอ ป่าฝั่งนู้นชื่อนัทเหรอ
ดึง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 
Nothing can stop me.
เอ้ยมันเป็นตัว
You have defeated an enemy.
ล่อมันเป็นตัวล่อ
เดี๋ยวอีลิงมานี่มานี่มาสิมาสิ
วับโชว์ด้วย
สวยมาก
โอ๊ย
You have been defeated.
อุ้ยเธอยิงไกลมาโดนถึงขนาดนี้ได้เหรอ
Shut down.
18 ไม่ใช่อายุแต่คือไซส์
อีชอนเธออีชอนมันตายไม่เป็นไรมันตายมันตายอีหมอปลาเดี๋ยวมึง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 
โอเคมันตายก็ยังดี คุณเพียรเกเรเกเรยังไงอ่ะก็จะมาฆ่าเพียรเพียรก็ต้องดิ้น
Your team has destroyed a
ดิ้นดิ
สวยมากไฮยาเตะไม่มีใคร
tower.
เพียรสวยตลอดนะครับใครฆ่าเพียร
ไปยุ่งกับเธอหรอก มันแบบว่าจะยุ่งอยู่แต่คนสวยๆแบบเรา
ฟังลูกเพจบอกว่าเพียรสวยตลอดนะครับใครฆ่าเพียรจิตใจทำด้วยอะไรนะฟังนะคะฝั่งตรงข้ามอ่ะ ได้นะทาร่าอยากโดนใช่มิ ทำไมเขาเครียดกันจังเลยวะ
Enemy ultimate.
โอ๊ยฉันโดนอะไรวะ ตัวไหนมันผลักได้วะ
Your team has destroyed a tower.
อีลิงเวน
An
สวยครับ
อะอีลิงเวนเออ
enemy has been defeated.
อีดอกจะกินแพงซะเปล่าอีลิง
Shall we enter a covenant?
Ultimate.
ไฮยาเตะทำไมเธอลาได้เยอะจังล่ะ
รวมตัวเตรียมบวก skill ultimate ยังไม่พร้อม
สวย
อ่อนสัตว์ดูสิเกมยังบอกเลยว่าอ่อนสัตว์
An enemy has been defeated.
มาเราอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเป็นหมู่คณะบ้างดีกว่า
Nothing can stop me.
อุ้ยเดี๋ยวนะเธอเกมมันแหลกอะมันเดินไปเองอะ
เดินเข้าป้อม
เออ
ลิงมาลิงมาลิงมา โอ้เอาของผิดด้วยจ้า
You have been defeated.
ตายเหรอ โดนชอนอีกแล้ว
Enemy onslaught.
อุ้ยอุ้ยดูดหมด
มันล่อดีเว้ย
มันล้างมันกดล้างเธอ
จริงมันล่อดี
Dominating.
มันกดล้างโอ้ยอีดอก
An ally has been defeated.
<laughs>
มึงเดินสวน
An ally has been defeated.
สนามกันหรอถามหน่อย เดี๋ยวขอเปิดเพลง
ไปลึกอะเดินไปลึกอะ
ไม่
Shut down.
เราต้องเปิดเพลงเต้นก่อนเธอเดี๋ยวก่อน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนอะไรอะโดนอะไรก่อน
Enemy double kill. Enemy triple kill.
โดนอะไรก่อน
โดนอีแคทเปอร์ไงเธออีแคทเปอร์ไง
ไม่ทันจะทำอะไรเลย ตายไม่รู้ตัวเลย สงสาร <chuckles>
อีดอก solo queue ไปเลยจ้า
An enemy has been defeated.
สู้ๆสู้ๆ
Shut down.
งัดความปกอยากปกป้องเคออกมาหน่อยเร็วทีมเราอะอยากปกป้องสตรีมเมอร์กันแค่นี้เองเหรอ
มานี้
แทงมาน่ะ
ไม่ฉันแบบว่าจะกล่าวอีดอกมัน
Enemy onslaught.
มีล้างอะฉันรำคาญมากเลยเอาจริง
แล้วข้างหลังนี่ก็คือแบบว่า
Enemy legendary. Enemy double kill.
ข้างหลังก็คือใส่ skill สุดฤทธิ์ ครับเนี่ย
Enemy triple kill.
อะไรกันครับเนี่ย <chuckles>
โอ้ย
<chuckles>
อีดอกมันหน้ามากเลยนะอี
Enemy quad
เอ
ทอนอะ
kill.
อเออเออ
ทำเหมือนสวยอะเดี๋ยวนะ
Executed.
เออเออชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะ
เออ
18ไม่ใช่อายุแต่คือไซส์18ไม่ใช่อายุแต่คือไซส์ไซส์ของอะไรคะ18
เทียนเวลาเราแพ้เราต้องทำแบบนี้เธอดูฉัน
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เธอดูฉันนะ ฉันเธอ